สวัสดีครับ ผมนายนิตินันท์ กุวังคดิลก รหัสนักศึกษา 64123449016 คณะวิทยาลัยการจัดการอุตสาหกรรมบริการ สาขาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการ จะมานำเสนอโครงงานวิชา GE สุนทรียภาพชีวิตครับ จิตรกรรมที่ชื่นชอบนะครับก็จะเป็น Girl with a Pearl Earring Johannes Vermeer นะครับ อาจเรียกได้หลายชื่อ ทั้ง The Dutch Mona Lisa หรือ The Mona Lisa of the Dutch ซึ่งเป็นภาพวาดที่สวยงามโดยศิลปินชื่อดังของประเทศเนเธอร์แลนด์ โยฮันเนส เวอร์เมียร์ กับรูปภาพหญิงสาวที่มีตุ้มหูทำจากมุก ภาพวาดเสร็จสมบูรณ์ในปีคริสตศักราช 1665 และจัดแสดงอยู่ในหอศิลป์เมอริชชุยในเมืองเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ เหตุผลที่ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบผลงานชิ้นนี้เพราะผลงานชิ้นนี้มีเทคนิคการวาดภาพที่มีเพียงแค่4ชั้นสี และความหลากหลายในการวาดภาพ โดยเป็นภาพที่ใช้สีน้ำมันทำให้ภาพนั้นมีความสวยงามเป็นอย่างมาก แถมยังทำให้คนชมตีความหมายในแบบของตนเองได้อีกด้วย และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมชื่นชอบผลงานชิ้นนี้ครับ ประติมากรรมที่ชื่นชอบนะครับ ก็จะเป็น Apollo and Daphne เป็นประติมากรรมหินอ่อนสไตล์บาโรกขนาดเท่าของจริงโดยจีอันโลเรนโซ เบนินีศิลปินเลื่องชื่อชาวอิตาลี ผู้พัฒนางานประติมากรรมสไตล์บาโรกให้ดูมีชีวิตชีวาด้วยท่วงท่าและการแสดงอารมณ์ที่สมจริง ประติมากรรมชิ้นนี้สร้างขึ้นตามตำนานกรีกโบราณ จากเรื่องราวของเทพอพอลโลที่หลงรักและตามติดพันนางไม้เดฟเน่ ผลงานชิ้นนี้โดดเด่นด้วยรูปร่างทรวดทรงที่สง่างามขององค์เทพทั้งสอง และลักษณะที่เดฟเน่กำลังกลายร่างเป็นจากมนุษย์เปลี่ยนเป็นต้นไม้ ประติมากรรมอพอลโลและเดฟเน่ได้รับการยกย่องเป็นผลงานชิ้นเอกที่โดดเด่นแห่งยุคบาโรก เหตุผลที่ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบประติมากรรมชิ้นนี้เพราะประติมากรรมชิ้นนี้เป็นรูปภาพที่แกะสลักด้วยหินอ่อนทำให้เรารู้สึกว่าเป็นรูปปั้นที่สวยงาม สมจริง และอพอลโลโดดเด่นขึ้นมาเปรียบเสมือนความพยายามในการวิ่งตามความรัก ส่วนเดฟเน่กลับเรียบเนียนและสง่างามดังนางไม้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ผมชอบประติมากรรมชิ้นนี้ครับ และสุดท้ายนะครับ สถาปัตยกรรมที่ชื่นชอบก็จะเป็นหอเอนแห่งเมืองพิซซ่า เป็นหอคอยที่สร้างด้วยหินอ่อน มีรูปทรงที่แตกต่างพิสดาร มีความสูงประมาณ 54 เมตร หรือ 181 ฟุต มีจำนวน 8 ชั้น ภายในแต่ละชั้นจะมีเสาหินอ่อนที่สลักลวดลายที่วิจิตรงดงาม หอเอนพิซซ่าสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1717 หรือคริสตศักราช 1174 ใช้ระยะเวลาในการสร้างที่ยาวนาน เนื่องจากภายในต้องหยุดการก่อสร้าง และต่อมาได้ออกแบบใหม่ทำให้สามารถก่อสร้างต่อไปได้ และหลังจากนั้นก็ต้องหยุดสร้างอีกหนึ่งครั้ง เนื่องจากการเกิดสงคราม การสร้างหอเอนเมืองพิซซ่าจึงใช้ระยะเวลานานในการสร้าง และหอเอนพิซซ่าได้สร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 1893 หรือคริสตศักราช 1350 ใช้เวลายาวนานถึง 176 ปี ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใช้เวลาสร้างนานที่สุดในโลก นอกจากนี้หอเอนนี้ช่วยให้กาลิเลโอนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลี ผู้มีชื่อเสียงของโลกได้ทดลองเรื่องอัตราเร็วของเทวัตถุที่ตกลงมาจากที่สูงอีกด้วย เหตุผลที่ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบสถาปัตยกรรมชิ้นนี้เพราะหอเอนเมืองพิซซ่ามีความสวยงามที่เกิดจากความไม่ตั้ง รูปทรงที่สวยงาม เมื่อเกิดการเอียงของโครงสร้างทำให้ไม่สามารถแก้ไขได้ ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่เกิดจากความไม่ตั้งใจทำให้รู้สึกว่าผมชื่นชอบสถาปัตยกรรมชิ้นนี้เป็นอย่างมากครับ